สวัสดีครับ การดูแลเครื่องยนต์ให้สะอาด และมีประสิทธิภาพต่อการทำงานนะครับ มีวิธีอย่างไรบ้าง ไปหาคำตอบกับ บี-ควิก ช่างรู้จริงกันเลยครับ
Engine Flush ก็คือมีลักษณะเป็นน้ำมันใสๆชะล้างพวกเศษตะกอนตกค้างต่างๆภายในเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อซีลประเก็นของเครื่องยนต์ด้วยครับ การใช้ Engine Flush ก็คือเราสามารถเทน้ำยา Engine Flush รวมกับน้ำมันเครื่องเก่าได้เลยครับ แล้วก็สตาร์ทเร่งรอบเดินเบาประมาณ สิบ นาทีครับ หลังจากนั้นก็ถ่ายออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่าได้เลยครับ การทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วย Engine Flush มีข้อดีก็คือ หนึ่ง ทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง ถึงแม้ว่าน้ำมันเครื่องและไส้กรองจะช่วยในการหล่อลื่นและทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยตัวเองแล้ว แต่ก็อาจจะยังมีเศษต่างๆที่มีอนุภาคเล็กมากๆที่ตัวกรองไม่สามารถกรองได้ที่ตกค้างภายในเครื่องยนต์และเมื่อสะสมไปนานๆครับก็จะเกิดการรวมตัวเป็นตะกอนหรือคราบเหนียวภายในเครื่องยนต์ซึ่งส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพการใช้ Engine Flush ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์จะช่วยชะล้างพวกเศษตะกอนตกค้างสิ่งแปลกปลอมต่างๆหลุดออกมาได้ครับ ข้อสอง ทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะไม่เทียบเท่ากับการถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาล้างคราบได้ แต่การทำความสะอาดด้วย Engine Flush ก็ช่วยให้คุณประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลเครื่องยนต์ของคุณให้มีสุขภาพที่ดีใช้งานได้อย่างยาวนาน ข้อที่สาม น้ำมันเครื่องใหม่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การทำความสะอาดด้วยระบบ Engine Flush จะช่วยลดคราบสกปรกต่างๆภายในเครื่องยนต์ได้อย่างหมดจดเมื่อเครื่องยนต์สะอาดไร้คราบตกค้างน้ำมันเครื่องที่ถูกเติมลงไปใหม่ก็จะสามารถหล่อลื่นปกป้องเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่ครับ
การดูแลเครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอนะครับ ช่วยให้การใช้งานของคุณเนี่ยยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยในการขับขี่ครับ กลับมาพบกับอ่านได้นะครับใน บี-ควิก ช่างรู้จริงตอนหน้า สวัสดีครับ